แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หม่ามี้ฝนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แบทด้วยนะครับ สวัสด
ดีี
ครับ
ค่ะวันนี้มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วแม่ลูก แล้วก็มีหลานอีกหนึ่งคือชื่อ
เจ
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 ตั้งใจ วันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรคะ
กินจุ
Eat the World
จะไม่ไอเดวู
หรือกินเมืองนั่นเอง เราจะมาป่วนเมืองนี้กัน
มันไม่ได้กินอย่างเดียวมันปาได้ด้วย
ทำยังไงสอนหน่อย จับกินยังไงกันนะ
ไม่สอนเพราะหนูกดมั่ว
อ้าวแบทแมนเร็วๆดิสอนหน่อย อ๋อ กินพื้นกินทุกอย่างได้หมดเลยแล้วตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับโอ้เจเจมี40แล้วแบทมี30อีก
โอ้ทำไมตัวตั้งใจใหญ่เลยเอาไม่ใช่ แบทแมนดูหน่อยครับ
ไม่บอกครับ เพราะหนูไม่รู้ครับ เนี่ยเอ็นเจเจละ
ใครไม่รู้เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
เนี่ยมันพลังมันเยอะกว่าเจเจแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อมันเต็มได้100แล้วมันก็ให้รีเลย
ลี
แต่ทำไมคนอื่นตัวใหญ่มากเลยอะ
ไม่รู้
ต้องกินไปเรื่อยๆไง
หรือว่า กินไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นได้
ใช่ครับ ตอนนี้ยอดเขาป่าเหลืออีก2 นาทีก็จะเปลี่ยนแมปใช่ไหมไปเปลี่ยนด่าน
2 นาทีเลยเครื่องหนู1 นาที
ใช่1 นาที 42 วิเดินไปตรงบ้านกัน เดินไปตรงบ้านกันครับ
พลังมันเยอะสุดเลยตอนนี้
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ ไปตรงบ้านแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ตัวใครใหญ่สุด
แบทครับ
จะลองกินบ้านดีได้ไหม
ไม่ต้องรีก่อนเพราะว่าแบทเต็มแล้วเต็มสเตต อ๋อกินบ้านได้ กินพื้นบ้านดีกว่า เฮ้ยมามีมาเรียนแบบหนู มามีมาแย่งที่กินหนูหนูปลาใส่มามีและตู้
นี่แน่เอาไม่โดน
ไปกินข้างนอกดีกว่าเลี้ยงเดี๋ยวมันเลี้ยงมันใหญ่เกิน
คนนี้ตามเรามาอีกนะ ตัวใหญ่กันเราเยอะ
เฮ้ยทำไมตอนนี้พี่
อ๋อมันเขียนว่าแตะเพื่อขายพอเรากินเต็ม100เราแตะแล้วก็คือขาย
สอง
อ๋อ
แต่ทำไมคนอื่นตัวใหญ่
ทำไมหลอดแบตใหญ่กว่าเจเจและหลอดแบตใหญ่กว่ามามีอ่ะ
ไม่รู้มันก็เต็ม
อ๋อ เมื่อกี้แบทไปกดร้านค้าแล้วแบทไปกดทำมาขนาดสูงสุดไป3 รอบหรือเปล่า
กดตรงไหนอะ
อ๋อนี่ไงพอเรามีเงินแล้วเรามาอัปเกรดตรงนี้อัปเกรดตัวให้ใหญ่
เมื่อกี้หนูมากดตรงนี้แล้วมันก็ได้เฉย หนูกดไป3 รอบ
เอาอันไหนเอาอันไหนเลือกอันไหน
เอาตรงกลางเอาไม่อันนี้
ตรงกลาง
เอาอันนี้
อ่ะ อันไหนเนี่ยไปอันเดียวกันมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เครื่องหนูค้างอ่ะเอ้ยเครื่องหนูมันค้างอ่ะ
ไหนไม่ค้างแล้ว
นี่ได้ละ กินพื้นในน้ำได้ไหมเฮ้ยกินพื้นในน้ำได้ด้วยครับ
แล้วอยู่ตรงไหนอะมาไม่อยู่ใกล้ๆตั้งนาน
แม่ไม่เห็นมามีเลย หนูเจอตึกใหญ่ๆอ่ะ
ไหนตึกใหญ่อยู่ไหน
ตึกสูงๆเนี่ยแม่เห็นเจเจ ได้เลยมามีแล้ว
ไหน
ตัวแบทเริ่มใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลย
เออแล้วอยู่ไหนอะ
ด้านหลังมามีอ่ะ
โอ้ของแบ็คบ็อกแบ็คไปนี่
กินกินกิน กินแล้วก็ปลาตูม มามีด้านหลังมามีอ่ะมีหนูอยู่ด้านหลังมามี เนี่ยมันเห็นเจเจแล้ว พลัง
โอ้เราไปตัวคนอื่นใหญ่มากเลย
ไม่แต่พลังเจเจมาดูตัวแบทดีใหญ่ไหมด้านหลังอ่ะ
ใหญ่
ให้ดูพลังหลอดแบทไหมดูหลอดพลังแบทดิ300แล้ว
ไหนตั้งใจแบทอยู่ไหนเนี่ย
เราพ
โอ้ดูแล้ว
ลังหนูกินเยอะ
โอ้ดูตัวคนอื่นเขาสิ แล้วลองกินต้นไม้ดิกินได้ไหม
หนู up stage ไม่ได้เลย ไม่พอ อ้าว
โอ้ตัวแบทใหญ่กว่ามีได้ไงเนี่ย
ไอ ไม่ไอมาไออ่ะ
เออ
ไอจังอ่ะ
ไอจังมา
เขาชื่อไอจังไง แบบ
ดูตัวไอจังตลอด
ไอตัวที่ชื่อว่าไอจังเหมือนเคยเล่นกับเขาหลายรอบแล้ว
ก็ไอไงเด็กห้องหมามีเอง
ไอ ใช่ ที่อยู่ห้องค่ะโอ้ตัวแบทเหลือ500%แล้วอ่ะดู
ลูกเพื่อนมี
มีน้ำลายแวดอ่ะ
ไอเล่นดึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ หนูปลาตูม ขอทดสอบหน่อย
หน้าตามีเหรอนี่แน่
ถ้าตัวสูงมันจะทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง
โอ้ตัวแบทใหญ่กว่ามี
ตูมอ้าวหนูดำ
เอา โยนมาโดนมีกระเด็นเลย
หนูก็กระเด็น
ดูดิ พี่เห็นตัวมี อันนี้ตัวตั้งใจใหญ่สุดเลย แล้วมีไม่ฟื้นเลยอ่ะ
ทำไมไม่มีเงินเลย
ดู แมทไปยืนข้างๆมีสิ ดูมีตัวมัน ไม่ฟื้นเลยทำไงอ่ะฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ตัวมันมีอ้วนเกินไปจนติดพื้นเลยใช่ไหมเจเจ
ตัวมีใหญ่อ้าวทำไมตัวเป็นเล็กอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้แบตลี
รี่ทำไมอ่ะลูก
แล้วมันได้เงิน กดรีตรงที่มันมีตัวเลขอะถ้ามันเต็มแล้วมันจะได้เงิน หรือว่าไม่ต้องเต็มก็ได้ก็จะได้เงินเหมือนกัน แล้วใครมาปาใส่หนูเนี่ย
พี่
ปาทำไม
อุ๊ย
หนูตัวมันเล็กสุดเลย
พี่ได้เงินมาแล้ว
เออไหนไปดิ
มันไม่ได้ให้อัพความสูงอย่างเดียวมันอัพความเร็วแล้วมันอัพ
มันมีตัวใหญ่
หลายขนาดได้ กิน กิน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า ทำไมตัวไม่ขาดหัวขาด หายไปเลย
แต่หนูไม่เห็นตัวมัมมี่เห็นแต่ตัวเจเจ กินกินกิน คนที่สูงสุดในนี้คือแบท ตู
โอ้ย
ม <laughs> มันก็แค่เกมนะ เอาเป็นกระเด็นเลยมีคนมาปาใส่แบทอุ่มกระเด็นสูง
ตัวไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมกระเด็น โอ้โหวันนี้ตัวใหญ่มาก
ระวังเขาด้วยเมื่อกี้เขาปาหนูกระเด็นมานี่เลย กระเด็นมาถึงตึกที่มันใหญ่ๆที่เจเจยืนอยู่
อ้าวปลาหมีกระเด็นเลย ตกแมปไปเลยอ่ะ โอ้ยแบทเริ่มตัวใหญ่แล้วอ่ะ
กินกินกิน เอาตรงเปิดพัดลมทำไม หน้าตรงเปิดอันเนี้ย
ครับ
เมื่อกี้เห็นตรงเปิด เบสจะปาใส่คนตัวใหญ่คนนี้ แล้วเบสก็จะวิ่งหนีสเต็ปวิ่งหนีเฮ้ยเขาจะปามา กินกินเอาตกน้ำเฉย กินกินกิน กิน กิน กินกิน ตรงกลาง
ตรงกลางใช่ไหมเขตต่อสู้ไป เปลี่ยนแผนที่
เอาแล้วก็มันค้างแล้วอะไรอ่ะ อ๋อใครครับวะ FC จอยมาครับ
ไหน
FC หนูชื่อภาษาญี่ปุ่นด้วยอะ
อืม
ไหน FC ครับ นี่หนูเจอ FC ด้วยครับ
พิมพ์สิสวัสดีครับ FC
กินโอ้หนูเห็นมัมมี่ตัวอ้วนมากหนูปลาลูกบอลใส่มัมมี่ตูม
ตัวแบทจะใหญ่กว่าไม่ได้ไงเนี่ย
หนูเก่งครับ ตูมตามทีม กินกิน
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
ไหมวะ
บินอยู่บนหัวบินแป๊บเดียวเฮ้ยเจ๊เจ๊ขึ้นมาจากหลุมรถตัวเดียวอะ
เอ้า ก็พี่
ไม่กินหลังคา เพราะหลังคามันกินไม่ได้
โอ้ ปลา FC ใส่ FC ทีเดียวตายเลย ตูม
คนมันเป็นยักษ์เลย
เมื่อกี้มันปลาใส่เจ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 ตายเลย
ไม่
เฮ้ย
เห็น
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นแต่พี่อยู่บนหลังคา
ตาม เอาเจเจอยู่บนหลังคาแล้วกินหลังคาไม่ได้นะ
เมื่อกี้ลองกินหลังคากินไม่ได้
ไม่เหมือนเลย
เฮ้ยตัวเนี้ย พยายามมาต่อยหนูตลอด
ตัวเขาใหญ่ แล้วก็หนีสิครับ
หนีอยู่แต่เขาก็ยังจะไล่ครับ มามี มาดักคนนี้หน่อยครับ
ดักอะไรล่ะพี่ก็ตัวมันมีตัวเล็กสุดเลยเนี่ย
มันยังไม่เจอเจเจเลย
ไม่ตั้งใจ
ตูม
พุทบอยมัมงอน
มัมมัมกูดบอยมัมบอยกูดมัม
ทำไมตั้งใจตัวเล็กจังเหรอคะ
ไม่รู้ครับ
ดี
ตู
ดีเหรอ
ม
อุ้ย
แบทฆ่าเจเจ แล้วก็จะฆ่ามามีตาม
อย่าสิครับ
ก็มาต่อสู้กันสิ
มันอย่างนี้
ตูมก็เกมมาเอาแบท
อ้าว แบท โอ้โห ตัวแบนอีกแล้ว
ตามทำมามีหนูทำมามีตายเลย
เอาคอขาดอีกแล้ว
หนูทำมามีตายแต่เครื่องหนูเห็นมามีว่าไม่ได้ตายไม่ได้คอขาดนะ ตัวเริ่มสูง
เกิดใหม่อยู่ตรงหลังคาอีกแล้ว
ตูม FC พยายามจะต่อยหนู หนูก็จะพยายามต่อย FC ตูม <laughs> ต้องเจอ อีเสียงจะเข้าคลิปไหมเนี่ยเสียงเนี้ย
ไม่เป็นไร พอตายแล้วตัวเล็กอีกแล้วอะ
ชาเมื่อกี้แบตตายแล้วแบตตัวเล็ก โอ
ไม่อยากฆ่ากัน้ดิ
เฮ้ย FC มาตีใส่หนูตลอดเลยหนูฆ่า FC ตายแล้ว
แล้วจะฆ่ามีตัวกระต้อยหนึ่ง
โอ้ ตัวทั้งหมดเลย ตามหนูจะฆ่าแบบนี้ FC พยายามใส่หนูตลอดเลย ตาม เอ้ยโดนใครโยนใส่เนี่ย สงสัยแบทโยนใส่ตัวเอง
ตายอ่ะ
กินกินกินดูตัวแบทเริ่มสูงกว่ามามีละ ตูมแบทจะโยน ตาม โอ้เวลาแบทฆ่าใครก็จะโดน
ไปอันไหนแมนชั่นผีสิงไหม
เอาเป็นชั้นบีสี
ขวามือตั้งใจแมนชั่นผีสิง
หนูก็สามารถ ออกค้าง
ไม่มันโหลดอยู่อัปเดต
อัปเกรด
นี่1,000
เจ
ยังไม่พอ
นี่เห็นเจเจพอดี อ้าวเมื่อกี้มันทำลายต้นไม้ได้
เฮ้ย จุย
แบทอยู่ไหนอะครับ
จุย
ตั้งใจอยู่ไหนอะคะ
เมื่อกี้มันทำลายเจเจ
อยู่ เอาแม่ชอบหา
แบทแมนเราต้องช่วยเหลือกันสิคะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
มาก
เราไปสู้กับคนอื่น
ก็เกมมันต้องทำแบบนี้ครับ
เราก็สามารถเลือกไปสู้กับคนอื่นไง ช่วยกันดิอย่าให้ตัวโต
ตูก็ได้เดี๋ยวช่วยกัน
ๆไม่ใช่มาทำกันเอง
เฮ้ย FC พยายามจะฆ่าเจเจเป็นกำลังฆ่า FC
เออแบทก็ต้องไปช่วยเลยเจ้
และช่วยเจอยู่ เมื่อกี้เหมือนมีคน ดูของที่แม่จิบดีอยากกระแตรถนะ อ้าวค้าง วายค้างแล้ว ตูมดูค่า FC ละ FC ก็
อยากอยู่บนหัวแบทแมน
ขึ้นมาข้างบนดิขึ้นมาข้างบนกันดิ
โอ
เนี่ยขึ้น้มาข้างบนมี
อ้าวแล้วเจเจกระเด็นไปไหนแล้ว
ขึ้นมาข้างบนกันเร็ว
แกได้ไปเที่ยว
แบทค่า FC แล้วแบทไปโดนเจเจ
เดินบันไดขึ้นมามีอยู่ข้างบน
มันไม่เห็นมันได้ดูเห็นแต่ขี้มันได้
มีสะพานด้วยข้างบนนะ
ตูม เห็นแล้วว่าเจเจจะฆ่าแบท ต
ไม่ได้จะค่ะ
ู ม
ช่วยกัน
เมื่อกี้ต้นไม้หล่นมาทับเจเจแบททำลายต้นไม้เลย เก่งและเหมือนคนช่วยชีวิตจริงเลย ตูมหนูฆ่า FC เพราะ FC พยายามจะฆ่าผมไปก็ฆ่า FC ตาย
อุ้ย พี่จะอยู่สักไหน
แต่ก่อนแม่ชอบ มากินแล้วแต่ตอนนี้มันชอบโยนแล้ว <laughs> มันตัวเริ่มสูงแล้ว ตูมตูมตัว
โอ้ตัวแบทใหญ่
แบตเต็มแล้ว แล้วแบตก็กดแบตได้เพชรมา
เท่าไหร่1,000
1,151ก็แสดงว่า
อัปเดตได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้ ติดติดติดอันนี้เลเวล4แล้วทำไมอันนี้เลเวล2วะ ความเร็วในการเดินติดติด
อัปเดตความเร็ว
ตัวแบตเล็กก็จิ๋วดิ๋วอยู่แบตต้องรีบวิ่งหนี
แล้วทำไมตัวเล็กอีกแล้วอะ
ก็แบตรีแล้วแบตก็ได้เพชรมา
อืม
หนูเรียกว่าเพชรได้ไหมอันเมื่อกี้
ทองดิเรียกว่าทอง
นี่บัสอัปเกรดความเร็วในการเดินแน่เลยบัสเดินเร็วมากเลยตอนนี้
เรียกว่าทอง แบตอัพเกรดไปแค่1อันอีก ดูเดินเร็วไหมดูเดินเร็วนะ เดินเริ่มเร็วแล้วถ้าตัวเล็กๆมันจะเริ่มเดินเร็วตัวใหญ่ๆมันก็เดินช้า
อืม
เห็นมามีแล้วหนูกำลังปาลงไปช่วยคนที่กำลังมาทำมี
กินต้นไม้ ต้นไม้กินไม่ได้มันกินได้แต่พื้น กินแล้ว
20เอ้ยดูเจอเพชรดูลงมาเอาเพชร2โอ้ย FC จะมาฆ่าแบท เอาไปเจอหมามีพอดีเลย โอ้แล้วแบทก็ฆ่าหมามีตายสักที
เอา
<laughs> FC เขาจะปวดเยอะ เฮ้ย FC อ่ะ หยุดนะ
นี่หลุดมานอกโลกเลย
หนูฆ่าแบบนี้ได้ ตู
แม่
อย่ามาฆ่าแบทตัวแบทเล็กกันติ๋วดิวเอง อย่าตัวเป็นเล็กกระติ๋วดิวไอ FC อ่ะตัวเป็นตัวเล็กกระติ๋วดิว ไปซะหมูป่าแล้วเลือดไม่ค่อยลดเลย FC อ่ะ ปาใส่ FC ปู
นี่โหตั้งใจตัวใหญ่มากเลย
ปู
ตั้งใจ ตัวลูกใหญ่มากเลย
หายแล้ว ตัวเล็ก
อ้าว
หนูกินกำแพงได้อยู่ดีๆหนูกินกำแพงได้เฉยเลย
ขายังล็อกเหรอ
เนี่ยหยิบกำแพงมากินได้
ไหนครับ
เดี๋ยวหนูหยิบให้เจเจดูก่อน
นี่ไปข้ามสะพานมาดิ
เจเจเห็นไหม
เอาไปไหน
เจเจดูนะ
แคนยอนคอสไปไหนกัน
ไป
เลือก
ทางแยก
อ้าว
อาจจะก็ได้ทางแยกอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เมืองเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
หนูเห็นมามีแล้ว
โอเคเราจะปิดคลิปไปแค่นี้นะคะวันนี้เราจะเล่นแค่20 นาทีเราเล่นต่อ
เอา
ไหนอะอยู่ไหนอะ
หนูเมื่อกี้หนูเห็นมามีแล้วมามีก็ไปเดินมั่วซั่วที่อื่น มามีเดี๋ยวหนู
อันนี้เป็น EP 1 ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเล่น EP 2 กันวันหลังนะคะ
ไม่ เดี๋ยวหนูไม่มามี เดี๋ยวหนูจะกินกำแพงให้ดูดูนะ เดี๋ยวหนูจะหยิบกำแพงให้ดูเนี่ยหนูหยิบกำแพงแล้วหนูก็กินติ้วติ้ว
ตั้งใจอยู่ไหนอะ วันนี้เรา3 คน
อาจจะมาช่วยค่า FC ก่อน
ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้า
ถ้า FC ไม่ถ้าเราต่อสู้กับ FC ชนะเราก็จะจบคลิป
ไม่เราจบคลิปเลยแล้วไปค่อยเล่นต่อครับ
ไม่แต่แม่ไม่เล่นแบบนี้
มา ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์
กดแชร์ครับ
กดแชร์
ไปแล้วบ๊ายบา
บาย บุยบุย
ย